จ๊ะเอ๋ ผมกำลังจะไปโรงเรียนนะคะ ตอนนี้อยู่ข้างล่างนะคะ บ้านโบนรกใช้ได้เลยใช่ไหม บ้านหลังน้อย มีเท่านี้แหละ จะให้ดูว่าวันนี้นะคะ กระเป๋า ไม่ใช่กระเป๋า อันนี้คือน้ำเสบียง ปกติว่าต้องเอาไป2 ขวด เพราะว่าดื่มน้ำเก่ง ว่าไม่ซื้อน้ำกิน ไม่ซื้อน้ำดื่ม แล้วก็มีกระเป๋าเป้1ใบนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าอันนี้อีก1ใบ ในแผนกโบน่ะ ก็มีกันอย่างน้อย2ใบ เพราะว่า ต้องปีนี้โบไม่ต้องแบกเพราะมันสุดท้ายแล้ว เพราะโดยปกติแล้วนะ ต้องเอากล้องไปขาตั้งกล้องไป แล้วไหนจะมีงาน ถ้าเกิดว่าวันไหนมีงานที่จะต้องพิมพ์แล้วก็แปะ ก็ต้องมีแบกกันไปเยอะแยะมากมาย <laughs> โอเค ไปแล้ว วันนี้ไปสายได้เล็กน้อย เพราะว่าวันนี้เป็นชั่วโมงแลบนะคะ ชั่วโมงแลบก็คือไม่มีการสอน แต่ว่าต้องไปทำงานในห้อง แล้วคุณครูเขาก็จะนั่งอยู่ในห้อง แล้วถ้านักเรียนมีปัญหา มีคำถามอะไรให้ช่วยเหลือก็ถามเขา นะคะ คุณครูสบาย มันมีความรู้สึกคุณครูสบายแต่จริงๆอ่ะ เขาก็คงมีงานอื่นทำด้วยแหละ แต่ว่าพอถึงชั่วโมงที่จะต้องเข้ามาสอน เขาก็ต้องมาสอน ถ้าเป็นชั่วโมงแลบ เขาถึงแม้ว่าไม่ได้สอนเขาก็ต้องนั่งอยู่ในห้องนั้น เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเขา ถ้า นั่งอยู่แล้วไม่มีใครถามเลย เขาก็คงต้องนั่งอยู่ในนั้นนะคะ <laughs> วันนี้ไม่มีอะไรนะคะ แค่ มาพูดคุยเอากระเป๋ามาอวดให้ดูเฉย โอเค ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ